ถูกหรือเปล่า
何？お前はもう死んでいる。
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire กันทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจเซ่ Channel ช่องแห่งความบันเทิงและบรรลัยนะครับทุกคน <laughs> โอ้โหยอมจริงๆชื่อช่องเนี่ย และในวันนี้พี่จะพาน้องๆมาดูคลิปฮาๆใน TikTok กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากส่งคลิปฮาๆอยากส่งคลิปตึงๆของเกม Free Fire นะครับ ก็สามารถไปส่งได้ที่เพจ JOSEY X9 นะครับทุกคน เดี๋ยวพี่จะโพสต์ไว้ให้ทุกคนไปคอมเมนต์แล้วก็ส่งเป็นลิงก์หรือว่าเป็นคลิปก็ได้ แล้วแต่ถ้าว่าเป็นคลิปของคนอื่น แนะนำให้ส่งเป็นลิงก์นะครับทุกคน โอเคนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับทุกคน เมื่อกดแล้วก็ let's go วันนี้พี่มีเพจมาแนะนำเพจซุปเปอร์ไก่สอบขาย ไอ ดี เกม ขาย ไอ ดี Free Fire ราคาถูก เริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับไม่อั้น รับทุกแบบพร้อมจบ รับฝาก ไอ ดี Free Fire ค่าฝากเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น เพจจริงผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น กว่าคน เพจไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญมีกิจกรรมแจก ไอ ดี ทุกสัปดาห์นะครับ ชอบแบบนี้ก็ไม่บอก เฮ้ยมันคลิปอะไรคนไลค์ตั้ง สามแสน น่าจะเป็นคลิปตึงๆแน่เลย
One go เห็นเธอย่างมา เล็บจัดแถวโตเล็ก
เฮ้ย
ปากชมพูถึงน้ำบ่อาบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเธอกุย
เฮ้ยมันมีด้วยเหรอเป็นเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาตัดต่อแล้วเนี่ยเนียนจัด ใช่เหรอวะหรือว่าเกมมันบั๊กอะครับทุกคนโตเป็นสาว <laughs> ไม่ไหวนี่ไม่ไหวเลยไหมโอ้ยตายผมนี่แบบมาเกินปุยมุ้ยเห็นแบบแรกก็คือสตันเลยดูดูใหม่นะครับดูใหม่ ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นคลิปตึงๆที่ไหนได้เป็นคลิปแบบ
เห็นเธอย่างมา
คาดไปถึง
จัดแถวโตเล็ก
<laughs> ไม่ไหวเลยแฮะโอ้คลิปอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเรื่องเครดิตพี่จะซูมให้นะครับทุกคนอ่ะไปดูคลิปกันต่อดูก็รู้ที่ผมรักแค่ไหนรักอะไร
โอ้ยชุบพี่มีเหรียญอยู่
เมื่อกูแกล้งเน็ตหลุดนะ
สวยสวยปล่อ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 ย
เมื่อกูแกล้งเน็ตหลุดใช่ไหมเขาทำอะไรอ๋อคนที่โดนแกล้งเน็ตหลุดแล้วเพื่อน
ได้เล็กได้ใหญ่
ตุ้ย ทำอะไร
อย่าไปบอกมันอย่าไปบอก
อ้าว
อย่าไปบอกมันเฮ้ยเรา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 ทำทรงไปยืนคนละมุม
<laughs> มีคนละมุมด้วย
ยืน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 คนละมุมยืนคนละมุม
<laughs> ไม่รู้ด้วยซะแล้วกูก็แกล้งมึงเหมือนกัน
แบบ ยิงยิงนะแบบ แบบแบบแบบเหมือนมีคนละ
เออ
เออแบบเหมือนมีคนละ ไอ้เหี้ยโดนได้ยันแม่ชอบแกล้งคนอื่นไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> สนุกใหญ่เลย แต่เขายังไม่เข้ามาเอาเอา เอาเขารู้แล้วเอา เอา
ปล่อยเลยปล่อยตายปล่อยตายปล่อยตายไม่ต้องชุบปล่อยตายปล่อย
เอาซะแล้ว
ปล่อยตายเลยปล่อยตายเลยปล่อยตายเลยเออพี่มีเหรียญปล่อยตายเลย
แล้วยังไงต่อ อืมแล้ว
ไอ้ดิมหานั่นดิ
เออ
รถรถรถดิ
ไอคนแกล้งหลุดก็เนียนจริงเนียนจัดอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่รถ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 อยู่นี่ไอ้ดิมจากกันนี่
เออ
เดี๋ยวค่อยชุบว่าพี่มีเหรียญอยู่
โอ้ยตายแบบว่าจะแกล้งเพื่อนโดนเพื่อนแกล้งกลับซะแล้วอ่ะโอ้น่าสงสารอ่ะเออ ที่เขารักกันทำไงได้เราทำทรงไปยืนคนละมุม มีแต่คนเหลี่ยมๆทั้งนั้นเลยโอ้ยตายน้องห้าเจ็ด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 คืออะไรอ่ะดูดิ
หรือใครจะไปชอบประยุทธ์
ไม่หานะน้อง
โคตรมั่วไปแล้ว
เฮ้ย
เอากระโดดลงไปทำไมล่ะนิ้ว เอาแล้วก็ไปอ้อมอีก
เฮ้ยเฮ้ยน่ารักว่ะน่ารักว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีแต่เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งตายใครล้มน่ะไม่ต้องไปชุบมันหรอก อ๋อผู้สาวล้ม
อะไรวะ เฮ้ยผู้สาวด้วยนะ
ถ้ามีจะยิงให้หัวแตก
เอา
ไอ้เหี้ย มันน่าจะเอารหัสกูไป
เอา อะไรวะ
ยี่แว่สิ
เฮ้ย
แม่งแล้ว
วิ่ง โอ้ยน้องน้องทำไมแบบไม่สุ่มมาเจอพี่เลยวะน้องเอ้ยอ๋อผู้สาวล้มอย่างนี้ก็ได้เหรอ สองมาตรฐานครับคนดูเหมือนพี่นี่แหละแน่นอนครับถ้าสาวนี่ทุ่มเต็มที่ครับเท่าที่มีทั้งหมดทั้งหัวใจทั้งเงินในบัญชี ธรรมดามีคนบอกว่าน้องสองมาตรฐาน <laughs> อันนี้ก็จริงนะครับโอ้ยตายเถอะอันนี้ของคลิปต่างประเทศนะครับน่าจะเป็นคลิปตึงๆแหละดูดิ ยังไงน่าจะตึงแล้วจะตึงแล้วทรงนี้เอ้าโดนหัวเวอร์ เยสเอาเรื่องเฮ้ยเฮ้ยเวอร์ว่ะเวอร์ว่ะเวอร์ว่ะ เฮ้ย เวอร์เฮ้ยเสียงดัง เวอร์ว้าว ไม่เร็วนะเร็วนะเขาตั้งไอวอลเร็วมาก แบบว่าไม่ได้นั่งตั้งน่ะโอ้โหยเชี่ยเวอร์ เวอร์จัดไอ้ เอาเรื่องว่ะแม่งเฮ้ยเวอร์กับกูอีกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมต้องเวอร์กว่านะครับคนดู <laughs> เออพี่เขาบอกอยากทำคลิปกับหนูน่าจะเป็นคลิปแบบว่าตัดตึงๆนะครับดูทรงแล้ว ดูนะ คือคลิปพวกนี้ส่งมาให้ได้นะครับ ว้าว ไอ้เหี้ย โอ้โหกูดูอันนี้แล้วแบบมันทำให้แบบว่าคนที่ไม่แบบไม่มีแฟนนะครับมันเหมือนแบบอิจฉาอะไรก็ไม่รู้แบบว่ามันย่ำยี่ใจยังไงก็ไม่รู้เอาจริงนะครับ ฮ่าคู่นี้น่ารักสุดแล้วน่าใช่ครับคู่นี้น่ารักสุดแล้วอ่ะชนผมอะครับ น่าเศร้า <laughs> พอพอเศร้าเศร้าได้นะครับแต่ อย่าเศร้ามากนะครับมันไม่ดีขอดูอีกครั้งหน่อยดิแบบว่า เจ็บใจคนโสดดูอ่ะ แม่งเพลงก็ได้ว่ะเฮีย โอ้โห เชี่ยแบบตัดสวยด้วยแล้วเพลงก็เข้าด้วยโอ้โหเข้าไปส่องหน่อยดิว่าน้องพิมพ์นี่ทำคลิปกับใครบ้างนะครับวิค่อนข้างจะเยอะนะครับคนดูนี่เลย เยสมาทรงตึง ว้าว เชดน้องเขาแบบเวอร์ว่ะ ตัดเวอร์ตัดเวอร์ลองเอาคลิปตัวที่แบบเป็นวิวตึงๆหน่อยดิสองแสนวิวแล้วกัน น้องแนทหรือเปล่าวะน้องแต่ว่า ชื่อเอ่อพริมมีนะ ว้าว เฮ้ยแม่ง <laughs> อยากมีสาวแบบนี้เลยตี้จังเลยอ่ะ <laughs> ดีใจอะไรฮะ เอ้ยเก็บทรงเก็บทรงหน่อยเก็บทรงหน่อยโอ้ไม่ได้เลยอะโจโจ้ <laughs> ตามหาคนในคลิปมีอะไรเกิดขึ้นนะไหนพี่ลองดูซิน้อง เฮ้ยให้ดอกไม้ โว้วโว้วโว้วเกือบตายเกือบตาย เฮ้ย ส่งหัวใจอย่าว่า โอ้โหเฮียคนโสดดู ภาพมันบาดตาบาดใจ ผมจะทำลายภาพลักษณ์เรานี้ออกจากสมองเราไปดูกันในเกมเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะทำยังไงเดี๋ยวคอยดู และแล้วแน่นอนผมก็เข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยผมก็ปลอมเป็นตัวผู้หญิงเพื่อจะส่งดอกไม้ให้เจ้าชาย <laughs> โดนกูหลอกแน่มึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจับปืนรอ จับปืนยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยผู้หญิงอุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิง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  เอามา กระดอกกระดอก อันนี้เจอผู้หญิงว่ะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยทุกคนโปรดอย่าดราม่านะครับอันนี้คือแบบผมทำตาม TikTok อะครับผมเลือดเจอเขาทำอย่างนี้อะครับมึงไปโทษเขานู่นน่ะอย่าไปโทษผมนะอันนี้คือแบบ critical แบบสามร้อยครับ <laughs> ไฮไลท์ save คือคนเมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยนะครับที่แบบว่าเผลอลั่นปืนไปใส่อะครับขอโทษจริงๆนะครับ ตอนนี้เขาขอให้เจอผู้ชายนะตามแม็กน่าจะผู้ชายนะครับคนดูเดี๋ยวจับปืนรอเลยแล้วกัน ดอกไม้ฮึบ ฮึบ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 ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้เอ้ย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 เฮ้ย เอ้ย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  ส่งแล้วแบบ
何お前はもう死んでいる。
เขาจะรู้ไหมว่ามันเป็นกูเขาจะรู้ไหมวะเขาจะรู้ไหมเนี่ยผมกดออกเขาไม่รู้ใช่ไหมคุณดูโอ้โหแม่งโคตรเกรียนนะ เออเออพอพอพอเออ โอเคครับมาดูคือใครที่โดนเมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยนะครับมันเป็นคอนเทนต์นะฮะทำตาม TikTok เฮ้ยแบบมันภาพลักษณ์อะคนเขารักกันน่ะมันอิจฉา โจคนนี้มันอิจฉาเข้าใจไหมคนไม่มีแฟนมันก็อย่างนี้แหละครับเข้าใจกันหน่อยนะ ก็สำหรับคลิปนี้น้องๆก็อย่าไปทำตามกันนะครับพี่บอกเลยนะอย่าไปทำตามนะฮะก็ถ้าตามตามก็ทำกับเพื่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคนอื่นจะหัวร้อนกันโอเคนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเราจะไปถึง สามแสน sub ด้วยกันนะฮะอย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะเอาลงนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสุดหล่อสุดสวย วัยรุ่น Free Fire กันทั้งหลายไว้เจอกัน